ยาพยุงการตั้งครรภ์นี่คืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้นะครับ สนับสนุนให้เกิดการตั้งครรภ์ทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนเรียกว่าเป็นยาพยุงการตั้งครรภ์ การย้ายตัวอ่อนในรอบแช่แข็งนะครับ จะไม่มีการตกไข่เกิดขึ้น ไม่มีการสร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ซึ่งทำให้เกิดการคลายตัวของมดลูก หรือทำให้เกิดการฝังตัวของตัวอ่อนที่ดี ก็คือยากลุ่มโปรเจสโตเจน คือยากลุ่มฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะครับทำให้มดลูกเนี่ยไม่บีบตัว แล้วก็ทำให้ตัวอ่อนเนี่ยสามารถฝังตัวได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น มียาอย่างหนึ่งนะครับที่เรามักจะสั่งให้คุณผู้หญิงรับประทานหรือว่าฉีดหรือว่าใช้สอดช่องคลอดอย่างสม่ำเสมอนะครับคุณหมออาจจะเรียกว่าเป็นยาพยุงการตั้งครรภ์ยาพยุงการตั้งครรภ์นี่คืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้นะครับ ยาพยุงการตั้งครรภ์นะครับเป็นชื่อภาษาไทยที่เราเรียกย่อๆของภาษาอังกฤษคือว่า luteal phase support ถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไรทำไมคนตั้งท้องโดยปกติทั่วไปเขาไม่ใช้กันคำตอบอยู่ที่ตรงนี้ครับปกติเวลาเรามีการตกไข่เนี่ยครับเมื่อไข่เราตกมาในแต่ละเดือนเนี่ยไข่ก็จะเกิดเป็นแผลเล็กๆนะครับเจ้าแผลเล็กๆนี้จะกลายเป็นสีเหลืองและสร้างฮอร์โมนเพื่อพยุงการตั้งครรภ์ออกมานะครับฮอร์โมนนี้เรียกว่าโปรเจสเตอโรนโปรเจสเตอโรนจะทำให้มดลูกเนี่ยมันไม่ค่อยบีบตัวการตั้งครรภ์ก็เจริญต่อไปได้ทำให้ผนังมดลูกพร้อมสำหรับการที่จะรับตัวอ่อนทีนี้เราลองมาดูกันในรอบที่เรารักษาด้วยการทำเด็กหลอดแก้วการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเราจะสามารถย้ายตัวอ่อนได้ทั้งรอบสดและรอบแช่แข็งปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรอบแช่แข็งเพราะว่าเรามักจะมีการตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อนหรือบางทีผนังมดลูกยังไม่พร้อมก็ต้องมาเตรียมผนังมดลูกกันใหม่การย้ายตัวอ่อนในรอบแช่แข็งเนี่ยครับจะไม่มีการตกไข่เกิดขึ้นพอไม่มีการตกไข่เกิดขึ้นก็ไม่มีการสร้างตัวสีเหลืองๆคือคอร์ปัสลูเทียมไม่มีการสร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งทำให้เกิดการคลายตัวของมดลูกหรือทำให้เกิดการฝังตัวของตัวอ่อนที่ดีฉะนั้นในรอบแช่แข็งเนี่ยครับเราจึงต้องมีการให้ฮอร์โมนเพื่อทำให้ผนังมดลูกพร้อมสำหรับการย้ายตัวอ่อน และหลังจากที่เราย้ายตัวอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องให้ฮอร์โมนอันนี้ต่อไปนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เกิดการตั้งครรภ์ทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนเรียกว่าเป็นยาพยุงการตั้งครรภ์ ยาพยุงการตั้งครรภ์ก็คือยากลุ่มโปรเจสโตเจนคือยากลุ่มฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะครับทำให้มดลูกเนี่ยไม่บีบตัวแล้วก็ทำให้ตัวอ่อนเนี่ยสามารถฝังตัวได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นมีหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นยาสอดช่องคลอด ยารับประทานหรือว่ายาฉีดยาสอดช่องคลอดก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดเหมือนไข่จิ้งจกเม็ดเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นเป็นก้านนะคะเป็นด้ามที่ต้องสะบัดสะบัดแล้วก็สอดเข้าไปในช่องคลอดหรือบางท่านก็เป็นเม็ดฟูๆนะครับบางท่านก็จะเป็นยารับประทานซึ่งก็สามารถเอายาที่สอดช่องคลอดที่เป็นเม็ดเหมือนไข่จิ้งจกอะครับมารับประทานก็ได้หรือเป็นยายี่ห้ออื่นก็ได้หรือบางทีจะเป็นยาฉีดซึ่ง บางทีก็เป็นฉีดทุกวัน หรืออย่างที่คลินิกเราก็จะใช้เป็นยาฉีดรายสัปดาห์ ยาพยุงการตั้งครรภ์เหล่านี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าที่เราจะตรวจเจอว่ามีการสร้างฮอร์โมน มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแล้วนะครับ จึงพิจารณาหยุดยาก็ได้ หรืออาจจะใช้จนกระทั่งครบ แปด สัปดาห์ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอายุครรภ์ครบ สิบสอง สัปดาห์เลยก็ได้ การใช้ยาไปอย่างยาวนานไม่ได้มีข้อเสียแต่อย่างใดก็แค่สิ้นเปลืองเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผลข้างเคียงต่อทารก หรือผลข้างเคียงต่อคุณแม่นั้นค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะว่ายาส่วนใหญ่แล้วจะมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมาก เพราะเป็นยาที่ใช้ในการตั้งครรภ์ ฉะนั้นโดยสรุปแล้ว ยาพยุงการตั้งครรภ์คือยาที่ออกแบบมาเพื่อใช้ทำงานแทนฮอร์โมนที่สร้างขึ้นในรอบที่มีการตกไข่ตามธรรมชาติ จะป้องกันไม่ให้มีเลือดออกทางช่องคลอด ทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนดีมากขึ้น ทำให้มดลูกไม่มีการบีบตัว ฉะนั้นแนะนำให้ทุกท่านใช้ยาต่อตามที่คุณหมอสั่ง จนกระทั่งถึงวันที่มาตรวจเจอการตั้งครรภ์แล้วเรามาคุยกันต่ออีกทีหนึ่งที่คลินิกครับ
รับชมคลิปดีๆ มีสาระน่ารู้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ PWSClinic นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการผลิตคลิปดีๆ มีสาระให้ทุกท่านต่อไปครับ